สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมาเล่าให้พี่น้องฟังถึงความคืบหน้า เรื่องบัตรเลือกตั้งสองใบ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีพี่น้องประชาชนถามว่าความคืบหน้า เรื่องการที่รัฐสภาแก้ไขบัตรเลือกตั้งจากหนึ่งใบไปสู่สองใบเป็นอย่างไรบ้าง ข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้นำเรื่องนี้ทูลเกล้า ถวายเพื่อรอลงพระปรมาภิไธย แต่ท่ามกลางการ โต้เถียงการมีมุมที่ขัดแย้งว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่แก้ไขนั้นไม่สมบูรณ์ หลายฝ่ายมีการท้วงติงฮะ ท้วงติงไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าท่านต้องใช้อำนาจของท่าน ในการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมีปัญหาไหมมีประเด็นอะไรที่เป็นข้อกังขาไหมที่จะทำให้เกิดการระคายเคือง แต่ถ้าพี่น้องจำได้นะครับว่า ในช่วงประมาณสักวันที่ห้าตุลาคมเนี่ยคุณวิษณุเครืองาม ซึ่งท่านเป็นรองรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่ออย่างชัดเจนว่า ท่านนายกรัฐมนตรีไม่มีอำนาจในการที่จะนำร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยที่แก้ไขแล้วเนี่ยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ท่านพูดว่าอย่างนั้นนะฮะท่านบอกว่า ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดวงเล็บสองเนี่ย ท่านนายกมีอำนาจเฉพาะพระราชบัญญัติหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเท่านั้น ผมฟังแล้วผมก็ตกใจนะฮะเพราะผมไม่คิดว่าคนระดับรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมายแต่ท่านกลับกลายเป็นว่าใช้กฎหมายที่เพื่อประโยชน์ตนเองเป็นการตีความตามกฎหมายเพื่อที่ตัวเองต้องการ ขนาดผมอ่านรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บเจ็ดในหมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะก็เขียนว่าชัดเจนว่าให้ไปใช้มาตราแปดสิบเอ็ดโดยอนุโลม ก็คือเข้ากับว่าเวลามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนายกสามารถโยงไปที่มาตราแปดสิบเอ็ดโดยอนุโลมซึ่งมันก็โยงไปสู่มาตราหนึ่งสี่แปดวงเล็บสองก็คือถ้านายกคิดว่า รัฐธรรมนูญที่แก้ไขเนี้ย มีการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ หรือไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญน่ะ ท่านนายกมีอำนาจด้วยตัวท่านเองเนี่ยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือว่าตีความ แต่ปรากฏว่าท่านรองวิษณุบอกว่านายกไม่มีอำนาจ ผมตกใจฮะว่าคิดไม่ถึงว่าระดับรองนายกฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลชุดนี้ตีความแบบนี้ ทางออกของผมคือผมยกโทรศัพท์หาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกฎหมาย สองสาม ท่าน ผมถามว่าอาจารย์ครับ ถ้าท่านรองนายกวิษณุตีความอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเหรอ อาจารย์ทุกคนยืนยันแล้วว่านายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความ แต่การตีความของท่านรองวิษณุเนี่ยลักษณะเฉพาะของนักกฎหมายของท่านเอง งั้นผมยืนยันนะครับ แม้เรื่องนี้จะผ่านไปแล้ว ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ทูลเกล้าขึ้นไปแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ก็ต้องคุยให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจตรงกันว่า ท่านนายกรัฐมนตรี มีอำนาจ ในการยื่นศาลรัฐธรรมนูญกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยที่มันรู้สึกว่า มันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยนายกรัฐมนตรีมีอำนาจตามมาตราหนึ่งสี่แปดวงเล็บสองผมสังเกตดูหลังๆแม้แต่เรื่องดาวเทียม ที่ผมไปชี้แจงในที่ประชุมที่ทางรัฐบาลตั้งขึ้น คนที่ท้วงติงผมคนที่พยายามผูกมัดผม ในการที่ผมไปให้ข้อมูลเรื่องดาวเทียมผมตรวจสอบประวัติแต่ละคนกลายเป็นคนใกล้ชิดท่านรองวิษณุทั้งนั้นเลยฮะ ดังนั้นก็ไม่เป็นไรฮะ ทำให้ผมมีความรู้สึกผมเริ่มฉงน ต่อท่าทีของท่านรองนายกวิษณุ อาจจะทำให้รัฐบาลชุดนี้มีปัญหาก็ได้ในอนาคตประเด็นที่เรายังมีข้อกังขาที่ผมจะสรุปทวนให้พี่น้องเห็นภาพว่ามันมีมุมไหนบ้างที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาอย่างเช่นถ้าพี่น้องจำได้ก็คือกรณีการลักไก่คุณขอสองมาตราคือมาตราแปดสิบสามกับมาตราเก้าสิบเอ็ด แต่คุณมาแก้สามมาตราก็คือมาตราแปดสิบสาม แปดสิบหกและเก้าสิบเอ็ดเอาแค่นี้มันก็ขัดหลักการแล้ว มันก็เป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ไม่ถูกต้องในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว ยังไม่นับรวมประเด็นที่คุณแก้ไข และขัดเจตจำนงหรือขัดเจตนารมณ์ของการร่างรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยถ้าพี่น้องได้ไปเปิด ใน Google ยังได้เลยฮะว่าตรวจสอบเจตนารมณ์ของการเขียนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาเขียนไว้ชัดเจนว่าการเลือกตั้งในอดีตที่ผ่านมาก็คือระบบบัตรสองใบสสไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนย้ำนะขีดเส้นใต้เลยนะฮะ การเลือกตั้งในอดีตที่ผ่านมาก็คือการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบในช่วงยี่สิบปีเนี่ยสสไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชน แต่สสเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองและนายทุนเจ้าของพรรคการเมือง มันจึงนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารฮะ และวันนี้คุณก็กำลังแก้ไข ที่เป็นระบบบัตรใบเดียวไปสู่ระบบบัตรสองใบที่ให้สสประเภทนั้นน่ะ ประเภทที่บอกว่าเป็นตัวแทนของนายทุนน่ะกลับเข้ามาอีกซึ่งมันขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ นี่คือสิ่งนี่คือประเด็นของปัญหาที่เกิดขึ้น ยังไม่นับรวมกรณีที่เรามองว่ามีการขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญเช่น คุณไม่รับฟังความคิดเห็นของประชาชน เรื่องนี้เดี๋ยวผมเล่าต่อนะฮะ โดยเฉพาะตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบเจ็ดเขียนไว้ชัดเจนว่า ต้องเปิดโอกาสให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยการแก้ไขจากบัตรสองใบมาสู่บัตรหนึ่งใบมีการสอบถามรับฟังความคิดเห็นประชาชนผลประชาชน เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮะเห็นด้วยกับการเลือกตั้งระบบบัตรใบเดียวนะ นี่ยังไม่นับรวมการขัดแย้งของรัฐธรรมนูญฮะ อย่างเช่นมาตราแปดสิบห้ากำหนดไว้ชัดเจนว่าประชาชนหนึ่งคน ลงคะแนนเสียงได้หนึ่งคะแนนแต่ถ้าบัตรสองใบบัตรสองใบก็ใบละหนึ่งคะแนนสองใบก็เท่ากับสองคะแนนมันก็ขัดแย้งกันหัวใจสำคัญก็คือการตัดสิทธิของประชาชน เพราะรัฐธรรมนูญปี หกสิบ กำหนดไว้ชัดเจนว่าเขาต้องการให้ประชาชนทุกสิทธิ์ทุกเสียงมีสิทธิ์มีเสียง โดยใช้ระบบจัดสรรปันส่วนก็คือเอาคะแนนของประชาชนทุกคนมาคำนวณจำนวนสส ย้ำนะฮะเอาคะแนนของประชาชนทุกคนทุกสิทธิ์ มาคำนวณจำนวนสส แต่ถ้าไประบบสู่บัตรสองใบก็คือระบบที่เรียกว่า ผู้ชนะกินรวบซึ่งมันขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงนะ นี่คือประเด็นของปัญหาทั้งสิ้นที่เราเรามีความรู้สึกว่าท่านนายกควรจะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่คุณวิษณุเครืองามบอกว่านายกไม่มีอำนาจ วันนี้ผมมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายที่เป็นใช้ภาษาชาวบ้านคือกฎหมายเลือกตั้งสสแล้วกันปรากฏว่าสิ่งที่มีการพูดคุยกันเขาบอกว่ากฎหมายนี้คงใช้เวลาประมาณเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยก็ประมาณไม่เกินหกเดือน ทุกอย่างตามขั้นตอนทุกอย่างเลยนะฮะแต่ก็ต้องรอให้รัฐธรรมนูญโปรดเกล้าลงมาก่อนแต่ผมอ่านแล้วผมผมฉงนฮะ ถามว่าฉงนอะไรเขาบอกว่ามันจะมีขั้นตอนต่างๆก็ว่ากันไปแล้วก็บอกว่าการแก้ไขกฎหมายการเลือกตั้งสสต้องไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบเจ็ดพี่น้องย้ำนะครับ เขาบอกว่าการแก้ไขพรบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสส ต้องให้กกต.หรือผู้เกี่ยวข้องไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วย สิ่งที่ผมต้องถามกลับเลยทำไมถึงตอนนี้ คุณถึงจะเอากฎหมายที่นำไปสู่การเลือกตั้งสสเนี่ยไปรับฟังความคิดเห็นประชาชน แต่ไอ้ทีตัวแม่คือรัฐธรรมนูญเนี่ยที่คุณจะแก้จากบัตรหนึ่งใบสู่บัตรสองใบทำไมคุณไม่รับฟังความคิดเห็นประชาชนนี่คือจุดขัดแย้งที่ชี้ให้เห็นว่านี่คือปัญหาฮะ เพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนในมาตราเจ็ดสิบเจ็ดว่าคุณจะร่างกฎหมายคุณจะแก้อะไรก็แล้วแต่คุณต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตัวกฎหมายลูกก็คือตัวกฎหมายที่นำไปสู่การเลือกตั้งสสคุณบอกว่าต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ด คำถามยังถามกลับซ้ำวนไปเหมือนเดิมคือ แล้วตอนที่คุณแก้รัฐธรรมนูญ แก้แปดสิบสามกับเก้าสิบเอ็ดคุณจะแก้จากบัตรหนึ่งใบเป็นบัตรสองใบทำไมคุณไม่รับฟังความคิดเห็นประชาชน ที่ตอนนี้ตัวลูกอ่ะฉบับลูกคุณบอกคุณจะรับฟังความคิดเห็นแต่ตอนตัวแม่เนี่ยซึ่งผ่านประชามติของประชาชนมาคุณไม่รับฟังความคิดเห็นของประชาชน พี่น้องที่รักทุกท่านครับไม่เป็นไรครับกระบวนการตอนนี้มันผ่านไปละ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปหลงฟังท่านวิษณุเครืองามว่าตัวท่านนายกไม่มีอำนาจขณะนี้ขึ้นทูลเกล้าแล้วก็คงจะมีเวลาประมาณเก้าสิบวันแต่สิ่งที่ผมจะมาเรียนชี้แจงพี่น้องครับ ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคือวันที่สิบห้าตุลาคมก็มีภาคประชาชนโดยกลุ่มสปปส ก็ได้ไปยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดินฮะ โดยใช้สิทธิรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งสามเหมือนกันกรณีที่ประชาชนน่ะที่เข้าเป็นผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งถูกละเมิดสิทธิ์คือการยื่นถ้าโดยสาระเนี่ยสอดคล้องกับที่ที่พวกผมเคยไปยื่น นั้นตอนนี้ผมสังเกตดูแล้วกลุ่มพลังมวลชนต่างๆก็มีความตื่นตัวมากยิ่งขึ้น ในการที่จะทวงสิทธิ์ของตัวเองตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม เพราะเขาถือว่าประชาชนนั้นถูกละเมิดสิทธิ์ถามว่าทำไมถูกละเมิดสิทธิ์ ในเมื่อระบบกติกาการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นก็คือระบบบัตรใบเดียวเนี่ย ประชาชนทุกคนน่ะทุกคะแนนเสียงทุกสิทธิ์มีสิทธิ์ ที่ไปกำหนดจำนวนสส ในระบบจัดสรรปันส่วนก็คือเอาเสียงของประชาชนทุกเสียงทุกสิทธิ์ที่ลงคะแนนไปนะ ไปกำหนดจำนวนสสที่เรียกว่าทุกสิทธิ์มาใช้ในการคำนวณคะแนนเสียงที่เรียกว่าจัดสรรปันส่วนแต่การที่คุณไปแก้แบบบัตรสองใบก็คือผู้ชนะกินรวบผู้แพ้ตกน้ำ ในส่วนพวกผมเองเนี่ยกับพี่น้องมวลชนวันนั้นก็ไปกันหลายร้อยเนี่ยเราไปยื่นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่ง ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานับมาถึงขณะนี้ประมาณ ยี่สิบ วันฮะ แล้วก็ผมเรียนพี่น้องนะครับว่า ผมต้องย้ำให้พี่น้องทุกท่านได้เข้าใจว่าขณะนี้กระบวนการเรื่องบัตรสองใบยังไม่จบนะฮะ ในขั้นตอนของนักเลือกตั้งอันนั้นเขาจบแล้วก็ถือว่าเขาผ่านรัฐสภาแล้วรอสิบห้าวันแล้วเสนอนายกแล้วและนายกขึ้นทูลเกล้าแล้วแต่ในขั้นตอนของสิทธิของประชาชนกระบวนการนี้พี่น้องใจเย็นๆยังไม่จบนะฮะเพราะหลังจากที่ผมไปยื่นคนแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ตามเงื่อนไขของการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่สมาชิกรัฐสภา เราร้องโดยตรงไม่ได้เราต้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินจะต้องพิจารณาเรื่องที่เราร้องไปภายในไม่เกินหกสิบวัน ถ้าภายในหกสิบวันผู้ตรวจการแผ่นดินร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเรื่องก็จะเข้าสู่ศาลรัฐธรรมนูญตามที่เราร้องเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชน แต่ถ้าภายในหกสิบวันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญพวกเรา สามารถยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ดังนั้นอยากจะกลับเรียนพี่น้องนะครับว่าใจเย็นๆฮะติดตามไปเรื่อยๆว่าศึกเรื่องบัตรสองใบบัตรใบเดียวยังไม่จบฮะ ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน เพียงแต่ว่าถึงช้าหรือถึงเร็วฮะ ถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินไตร่ตรอง ลงมติอาจจะถึงใช้เวลาสักเดือนเดือนครึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ตรวจการแผ่นดินแต่ยังช้าสุด จากนี้ไปไม่เกินอีกประมาณเดือนสิบวันเพราะขณะนี้ผมยื่นมาแล้ว ยี่สิบวันละ เหลืออีกประมาณสี่สิบวัน ยังช้าสุดไม่เกินสี่สิบวัน เรื่องนี้ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน และ วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยอันนั้นน่ะ จะเป็นบทสรุปว่าประเทศไทย จะนำไปสู่การเลือกตั้งแบบไหน เพราะผมยืนยันว่าระบบบัตรสองใบเนี่ยผมเคยผ่านและเคยเป็นแชมป์ ผูกขาดระบบบัตรสองใบมาตลอดเพราะผมมองว่าว่าระบบนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ทุนสามานเข้ามาครอบงำพรรคการเมืองและเข้ามาครอบงำระบบการเมืองและสุดท้ายมากอบโกยผลประโยชน์ของตัวเองผ่านสมบัติสาธารณะของประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมอะไรต่างๆสุดท้ายระบบบัตรสองใบจึงเป็นระบบผูกอำนาจนะพี่น้องพี่น้องจำได้ไหมครับว่าระบบบัตรสองใบเนี่ยพวกผมก็เลือกตั้งชนะมาตลอดฮะผมยืนยันฮะแล้วสสก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสสหน้าเก่าตลอดเพราะมันเป็นระบบผูกอำนาจไว้ ระบบรวบอำนาจแบบผูกไว้เลยฮะแต่ระบบบัตรใบเดียวนี่ผมมองว่า คืออย่างน้อยๆเนี่ยประเทศ มีทิศทางที่จะไปได้เพราะการจะเลือกมันจะเกี่ยวข้องกับผู้นำของประเทศผู้นำของพรรคการเมืองมันจะเกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือต่อพรรคการเมืองถ้าไม่ดีบางพรรคก็สูญพันธุ์ในบางพื้นที่ ดังนั้นไม่เป็นไรครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่ผมมารายงานให้กับพี่น้องเห็นภาพนะว่า กระบวนการต่างๆแม้ ท่านนายกทูลเกล้าไปแล้วโดยคำแนะนำของท่านรองนายกวิษณุ แต่พวกเราภาคประชาชนเราเดินเรื่องอยู่เรื่องยังไม่จบนะเราจะมีเวลายังไงยังไงก็แล้วแต่เรื่องนี้ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน และผลตัดสินของศาลจะเป็นยังไงเราก็ไม่ว่าอีกทีหนึ่ง นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ผมเอามารายงานให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะระยะนี้คือระยะเปลี่ยนผ่านของประเทศ แล้วผมผมกังวลว่า สิ่งเหล่านี้ถ้านำไปสู่บัตรสองใบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าทุนสามานเข้ามาครอบงำ พรรคพรรคการเมืองบางพรรคอาจจะไม่คิดอะไรมากคิดแค่ให้ตัวเองได้สสก็พอแล้วไม่สนใจจะประเทศจะเป็นอย่างไรแต่ผมเป็นห่วงประเทศ ผมรับรู้มาแล้วว่า ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาระบบนี้ ทุนสามานทุนโกงชาติเข้ามาครอบงำประเทศได้ง่ายมาก มันต่างจากระบบบัตรใบเดียวคือเขาต้องเสนอคนเก่งคนดีขึ้นมาอย่างน้อยคนเก่งคนดีก็ไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายเท่ากับระบบบัตรสองใบ เพราะระบบบัตรสองใบถ้าพี่น้องจำได้ใครๆก็เป็นนายกได้ คุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นนายกได้คุณสมชายก็เป็นนายกได้อีกหน่อยคุณโอ๊คก็เป็นนายกได้อุ้งอิงก็เป็นนายกได้ใครทุกคนเป็นนายกได้หมดฮะเพราะที่มีทุนมากๆจะเข้ามาครอบงำระบบการเมือง นี่คือสิ่งที่ผมมาเล่าให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับแล้วอดใจรอนะครับพี่น้อง ย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ หลายท่านคิดว่าเรื่องนี้จบแล้วผมบอกกับพี่น้องว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะเรายังมีเวลาฮะในการติดตามต่อไปนะว่าถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินส่งศาลภายในหกสิบวัน ก็ทุกอย่างก็ถึงศาลเร็วขึ้น ถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ส่งศาลภายในหกสิบวันก็เท่ากับว่าเรายังเหลือเวลาอีกสี่สิบวัน หลังจากนั้นแล้วประชาชนจะเป็นคนยื่นศาลรัฐธรรมนูญเองและผลตัดสินจะออกมาเป็นยังไงก็ก็ค่อยว่ากันแต่ผมก็เชื่อว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้สร้างปัญหากับประเทศเยอะมากในการแก้ไขแค่สองมาตรา เพราะถ้าพี่น้องไปดูร่างที่มีการแก้ไขที่สมบูรณ์เขาต้องแก้ไขกันถึงเจ็ดมาตราพี่น้องพรรคเพื่อไทยก็แก้ไขเจ็ดมาตราพลังประชารัฐก็แก้ไขเจ็ดมาตราแต่ประชาธิปัตย์แก้ไขสองมาตราและนำไปสู่จุดยุ้มหยิมที่มีจุดขัดแย้งกันแต่ไม่เป็นไรครับงั้นรอติดตามนะวันนี้ให้ข่าวสารเพียงแต่ว่า เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีกลุ่มพลังมวลชนกลุ่มหนึ่งไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดิน พวกผมเคยไปยื่นเมื่อวันที่ยี่สิบแปด แล้วก็ผ่านไปแล้วยี่สิบวันฮะงั้นรออีกสี่สิบวันว่าผลจะเป็นอย่างไรแต่ย้ำกับพี่น้องยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้เราคุยกันเพียงแค่นี้นะครับให้พี่น้องได้เข้าใจสถานการณ์เพราะหลายท่านถามไถ่ผมว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วผมจะมาเล่าพี่น้องฟังต่อนะครับโอเคครับสวัสดีครับพี่น้องครับ